แล้วหวานเคยไปแต่งหน้าคอลเลกชันที่1นั่นหมายความว่าผ่านมาแล้ว18 ปี
สินค้าของเราดูแบบทีละชิ้นเลยนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ
แบบ
สองสิ่งนี้เป็นคนละสิ่งนะไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ส่วนอันเนี้ยกับอันเนี้ยไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นก็คือ
ต้องตาม
ต้องซื้อ
ก็คือตำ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 ก็คือยกครก
ไหนลองวัดในหน้าเอลสิ
ไม่ได้ไม่ผ่านนี่คือมาเป็นคอกูนี่เนี่ยมาเป็นคอกูจะพอดี สับปากหวานเจี๊ยบ สวัสดีค่ะแฟนๆรายการสับปากหวานเจี๊ยบนะคะวันนี้นะคะเป็นอีกวันหนึ่งแล้วค่ะที่เราจะพามาบุกเบื้องหลังกองถ่ายของพี่ชมกับ House of Abby นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะหวานจะบอกว่าเป็นแบรนด์โปรดของพี่ชมมากๆตั้งแต่แบบหลายปีก่อนเลยตั้งแต่แบรนด์เขาเข้าเปิดตัวก็คือพี่ชมก็คือเป็นสาวกแบรนด์นี้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไม่เคยขาดเลยนั่นก็คือ Sretsis นั่นเองค่ะ Sretsis เนี่ยเขาก็มา X กับ House of Abby ด้วยนะคะกับ Collection Sretsis for House of Abby ค่ะจะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องตามไปดูเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยทุกลุคของ Sretsis House of Abby ด้วยรับรองว่าต้องสวยแน่ๆเลยค่ะไปดูกันค่ะ มาถึงเราก็ต้องกินข้าวก่อนนะคะซิด
เคยได้ยินคำว่าคาบซ้อนเงินซ้อนทองมาเกิดไหมคะนี่
แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับหนึ่งดีไซเนอร์นะคะจากแบรนด์ Sretsis นั่นก็คือคุณเอ๋ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Sretsis นี้มีมากี่ปีแล้วคะนานมาก
โอ้นานมากแล้วค่ะ ปีนี้ย่างเข้าปีที่ 18 แล้วค่ะ
แล้วหวานเคยไปแต่งหน้าคอลเลกชันที่1นั่นหมายความว่าผ่านมาแล้ว18 ปี
ใช่ค่ะโอ้โห
เรามาพูดถึงนี้ก่อนดีกว่าครับคอลเลกชันพิเศษ Sretsis for House of Abby
ค่ะ
เป็นยังไงมายังไงบ้างคะ
ก็คอลเลกชันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ Sretsis ได้ทำลายผ้าพิเศษ แล้วก็ทำเป็นเหมือนแคปซูลคอลเลกชันออกแบบให้กับ House of Abby นะคะ พอคุณชมติดต่อมาแล้วก็เล่าเรื่องโปรเจกต์ของ House of Abby ให้เราฟังเราก็ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะ
คุณชมก็ต้องน่าจะเป็นแฟนของ Sretsis มา18 ปีเช่นกันมีความพิเศษยังไงคะกับลายผ้าอันนี้
ค่ะ เรื่องราวของ Sretsis ก็มักจะมีแบบ ความโรแมนติกมีดอกไม้คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพูดจาภาษาดอกไม้ เน้นความแตกต่างและความเป็นเอกลักษณ์ เราเชื่อว่าดอกไม้ทุกคนก็เหมือนผู้หญิงทุกคนเนี่ยมีความงามในตัวเอง ทุกอย่างมันมีความงามตามธรรมชาติของมัน แล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเราอยากจะหยิบดอกที่คนไม่ค่อยรู้จักมาพูดถึงค่ะ เป็นตัวแทนของ diversity และความงามในสมัยใหม่ยุคใหม่ที่เราอยากพูดถึงค่ะ
คือตอนนี้ก็คือหลังจากที่คุณเอ๋ยพูดมาทั้งหมดก็คืออยากเห็นภาพของคอลเลกชันนี้ทั้งหมดซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชุดของคุณเอ๋ยด้วยในวันนี้
ค่ะความพิเศษก็คือผ้าพิมพ์เนี้ยจะเป็น100% cotton ก็จะยิ่งซักก็ยิ่งสบาย ดูแลรักษาง่าย
ว่ากันมาขนาดนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะแล้วก็ไปดูคุณชมพู่ด้วยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แย่ละ ความรู้เรื่องพฤกษศาสตร์ดิฉันก็แบบว่าแน่นมาก ของชมนี่ก็จะเป็นดอกบานชื่นนะคะจริงๆแล้วมันอยู่ใกล้ตัวเราแล้วมันก็แบบว่าเป็นดอกที่เราเห็นกันเป็นดอกไทยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องแพ้ทางเหมือนชมแน่นอนอ๋อล่าสุดวาเลนไทน์ล่าสุดได้กุหลาบค่ะแต่ว่าเราเป็นผู้หญิงอะนะดอกอะไรก็ได้แบบบอกสามีเราว่าจำเป็นนะต้องให้อะไรเงี้ยเราจะได้แบบมีคอนเทนต์ลง IG บ้างอะไรเงี้ย It's cool to be kind ภาษาพฤกษ์ ภาษาใจ อ่ะพร้อมแล้วนะ
คอลเลกชันของเรานะคะ สินค้าของเราดูแบบทีละชิ้นเลยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
ขายสิคะแม่ขายเอาช่วงให้เวลาแม่ขายของนิดนึงค่ะ
ให้เวลาแม่ขายของอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า silhouette ที่แบบทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วไง
ไม่เหมือนกันนะคะ ไม่เหมือนกัน
ต่างกันที่สีป่ะแม่
ไม่ใช่ปกก็ไม่เหมือน
อ๋อปก
เพราะฉะนั้นก็คือยังไงคะ
ตามสองไม่ต้องคิดมาก
ใช่ค่ะต้องมีสองตัว ก็คือแบบต้องมีทุกคนเพราะว่าเป็นแบบง่ายๆ
เป็นชนีที่แบบว่าเอวกิ่วทำคอนเทนต์เอวกิ่ว
หรือว่าจะใส่กับน้องเอียมคนนี้ก็ได้
ใช่เมื่อกี้คุณเอ๋ยใส่ลุคนี
เมื่อกี้เราเอ่ย้ลุคนี้นะคะ
และไหนๆก็ไหนๆแล้วในเมื่อว่าคุณเอาเอียมอันนี้ไปแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องมี
แจ็คเก็ตที่เข้ากันแบบ
แจ็คเก็ตที่เข้ากันสองสิ่งนี้เป็นคนละสิ่งนะไม่ใช่สิ่งเดียวกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าไง
ก็ตามสองการออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยทางย่าให้ทาง
สองสี
Sretsis เขาจัดการหรือว่าย่าก็มีส่วนบอกว่าย่าอยากใส่แบบนี้เอ่ยย่าอยากใส่แบบนี้เอ่ย
อ๋อไม่จริงๆก็คือเขาก็ออกแบบของเขาอยู่แล้วตอนที่แบบว่าเรามานั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น FC ของ Sretsis มานานแสนนานจริงๆ silhouette พวกนี้ก็คือเป็น silhouette ที่ย่าใส่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ ย่าแบบ represent ในสำหรับ Abby อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือไม่ฝืนไม่อะไรเลยเพราะว่ามันก็คืออันเป็นตัวเรา
คุณเอ๋ยเขาเซตว่าย่าอยากให้เป็นสิ่งที่ย่าเคยชอบ
อย่างเงี้ยถ้าจะแบบเป็นชนีคันๆก็คือใส่ยกทรงตัวหนึ่งสวยๆข้างในตัวเดียวก็พอย่าอากาศบ้านเรามันร้อน
ยา เอาที่สะดวกเลย
ส่วนอันเนี้ยกับอันเนี้ยไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็คือ
ต้องตาม
ต้องซื้อ
ก็คือตาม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 ก็คือยกครบ
เสื้อผ้าก็ว่าเก๋แต่สำหรับว่าสาวน้อยต่างๆที่ชอบแบบอ c เซสซอรี่ก็มีอ c เซสซอรี่อีก
ใช่กระเป๋าน่ารักมาก
ไปดูกันอีกย่า
อ่ะไป
ซึ่งเมื่อกี้อยู่หน้าปากทาง
ค่ะ
นี่ไงเครื่องประดับสวยมาก่
ใช อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเครื่องประดับทั้งหมดของ
ทาง Sretsis
ใช่ของทาง Sretsis เขาแต่ว่าอันที่จะไปลงใน Abby นี่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นตัวไหนเพราะว่าอยู่ในช่วงของการแบบว่าเลือกเฟ้นกันอยู่นะคะ
ใช่ไหม
ก็คือดอกไม้ทั้งหมดน่ะ
ก็ต้องมีอะมันจะได้แบบ complete ป่ะวะแกต้องตามนี้เลยต้องจำนวนเท่านี้เลยนึกออกป่ะถึงจะแบบว่า complete
ต่างหูก็น่ารักดูสิ
แต่ย่าชอบกระเป๋าใช่ไหม
น่ารัก ย่าชอบกระเป๋าแล้วย่าก็จะแบบว่าแบบถือไปทำบุญอะไรอย่างนี้ใส่กับผ้าถุงอะไรอย่างนี้คืออันนี้ก็คือต้องมีทุกอันอะ
น่ารักจริง
เขานางทำงานไม่เหมือนกันนึกออกป่ะต้องมีทุกอันคิดอะไรไม่ออกก็มาจุกครึ่งนึงแบบนี้ก็ได้
อ่าโอเค ใช่ติดไปเลย
แล้วก็แบบว่าติดไปเลยหรือว่าจะแสกข้างแล้วก็แบบอย่างนี้ก็ได้
ออแอออแอ
อ้อแอ
นี่คือแสนเก๋มากนี่เป็นเข็มขัด
ไหนลองวัดในรอบเอวสิ
ไม่ได้ไม่ นี่คือมาเป็นคอกูนี่เนี่ยมาเป็นคอกูจะพอดี มองข้ามไปเลยค่ะ
เราจะไม่เอาอะไรออกนะคะ เราจะเติมเท่านั้น
เราจะถมเราใช้คำว่าถมไปเรื่อยๆค่ะ
ติดได้เยอะๆเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาทั้งเทือกสวนไร่นามาติดให้หมด
ได้อยู่ไหมคะแม่ ครับตอนนี้นะคะก็อยู่กันทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้วก็คือคุณเอ๋ยกับน้องชมพู่นั่นเองนะคะ
ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะดูล็อกแรก
ว่าอยากรู้ความยากของการทำ collection Sretsis for House of B เนี่ยมันยากตรงไหนบ้างไหมครับคุณเอ๋ย
ก็ตอนแรกก็เหมือนว่าเรายัง fine tuning เนาะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าแบบกลุ่มตลาดเป็นแบบไหนอะไรอย่างนี้
ค่ะ
กว่าที่เราจะมาลงตัวว่าโอเคงั้นเราจะเป็นเรื่องเล่าต่อของดอกไม้ แล้วก็มาลงตัวกันที่ดอกบานชื่นค่ะ
ค่ะก็เรื่องของดีไซน์เรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เราแทบจะไม่ได้ยุ่งเลยก็คือเป็นของคุณเอ๋ยเลยคนที่เป็น FC ของ
Sretsis
Sretsis อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะคุ้นชินกับเรียกว่าเป็น silhouette ที่แบบว่ามันเป็นแบบ iconic อะไรเงี้ยใช
Signature ค่ะ
่ก็คือใส่ยังไงก็คือรอดสวยแล้วก็คือแบบไปได้แบบทุกที่
<chuckles>
เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าซีซั่นแรกอะไรเงี้ยแล้ว
18 ปีค่ะคุณเอ๋ยเท้ามาให้แล้วตกใจมากบอก
18 ปีเราคุยกันมาแล้ว
โอ้ my god
แย่ละ
ตอนนั้นยังคุยกับคุณพีทนะว่าแบบว่าเอ้ย
เออ
แล้วพอพวกเราแก่อะเราจะยัง
จะเอายังไงดี
ใส่อยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็กลายเป็นว่าเหมือนเราอะก็คือโตไปเรื่อยๆกับแบรนด์อะไรเงี้ยความ
ตอบโจทย์แล้ว
useful อะไรตรงเนี้ยมันแบบว่ามันก็ยังอยู่กับเราแบบไปได้ตลอดเราก็ไม่แก่เนอะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ยอม
cutting เราก็ต้องแอบเนียบใช
ก็ต้องช่วยเรานิดนึง
ใช
่ใช
เพราะว่าเราก็
่
่
เริ่มมีข้อจำกัดบางอย่างแล้วอันนี้ก็พูดกันตรงๆ
อย่างแบรนด์ Sretsis เนี้ยเป็นแบรนด์ที่ราคาสูงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่ามีอะไรอยากจะบอกกับผู้บริโภคไหมคะ
เสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเข้าถึง
ได้ทั้งแบบไม่ว่าจะเป็น shape แบบไหนสีผิวแบบไหน รูปร่างอายุยังไงมันก็มีหลากหลายใช่
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
คือในฐานะของคนที่แบบว่า18 ปี <laughs> พอพูดถึงความคุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยจะบอกเลยว่าแบบผ่านไปกี่ปีก็คือว่าถ้าไซส์แกยังแบบได้อะถ้าแกยังยัดลงอะมันคุ้มค่าจริงๆอะ
<laughs> แบรนด์นี้
sustain จริง
ก็คือคุณภาพกับราคามันคือไปด้วยกันถูกไหมครั่บ
ใช
เราไม่ได้อยากทำ fast fashion เราไม่อยากทำเสื้อผ้าแค่แบบว่าหุ้ยมันแบบฮิตแค่เฉพาะซีซั่นนี้ รู้สึกว่าทุกๆรายละเอียดของงานดีไซน์ที่ใส่ลงไปเนี่ยค่ะ เราอยากให้มันเป็น piece ที่มันยั่งยืนว่าเขาซื้อที่เขาแบบชอบในแบบคุณภาพ แล้วก็ fitting ที่ดี แล้วเขาสามารถจะหยิบมันกลับมาใส่เมื่อไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่พอเอาอันคอนเก่ามาใส่แล้วจะรู้สึกว่าเก็บมานานแล้ว ไม่ได้เพิ่งมาใส่ ก็ฝากนะคะสำหรับSretsis for House of Abby นะคะ ก็ฝากด้วยกันละกัน แล้วก็สดใสรับซัมเมอร์นะคะ เจอกันพบกันในสื่อ
ก็ต้องขอบคุณคุณเอ๋ยด้วยแล้วก็น้องชมพู่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะใครชอบคอลเลคชันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กับสับปากหวานเจี๊ยบด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะกด unfollow Hwanjeab ด้วย
จ้ะแล้วกด House of Abby ด้วยกันไปซื้อกันเยอะๆนะคะ
มีที่ที่เดียวนะคะ
ใช
ใช่ ขอ่บคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของชมนี่ก็จะเป็นดอกบานชื่นนะคะต้องแพ้ทางเหมือนชมแน่นอน
ชอบสีเหลืองอาบแดดอยู่ข้างนอกเหมือนดอกนี้เลย It reminds me of the Orient.
ถ้าหนักๆเลยคือกุหลาบ จะชอบของญี่ปุ่นมากเพราะกลีบมันจะมีความแบบ
สวยมากอะค่ะ พี่รู้สึกพี่สวยมากๆในชุดนี้ค่ะ
มันบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงมากเลยอะค่ะ ดอกไม้กับผู้หญิงก็สำหรับคอนี้เนี่ยใส่แล้วเนี่ยแน่นอนค่ะ รู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นเยอะเลยค่ะ
ตัวเองเป็นดอกน่าจะเป็นดอกพวงครามนะคะ ดอกไม้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเบิกบานใจเสมอ
รู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบผู้หญิงแบบผู้หญิงมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่ใช่แบบผู้หญิงที่หวานจนเกินไปค่ะ
ชอบคอลเลกชันนี้ค่ะ ดูรู้สึกแบบมัน happy แล้วก็คิดว่าคนใส่จะต้อง happy แน่ๆ
It's cool
to be kind ภาษาพฤกษ์ ภาษาใจ